และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยันซุ่มเจ้าน่ะลืมลายเดลานอง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมเนแสนปราบเปลื้มยังจำได้ บ่ หาย โอ้ยบอกอีกเถื่อเด้อน้องอาย บ่ฮักพิงไปทางใด ละขออยู่ในวงการน้องกอมแฟนทุกวันมือ ละคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากวันมีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีที่แก่แฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้ นอ โอ้ยละนาม
ขอเชิญพระองค์และพระมเหสีขึ้นประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะ ขั้นยืนดนยันเบาหวานกับความดันขึ้น
บ่หวานผู้ใดผู้นั่งอยู่หันตี
ผู้สุดเขียวๆนี่แหละ
มันสองเขียว จักขินคือนามขาเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีเมสีเคียงข้างคอยตุ่มภายนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องฮอนมีหุงใหญ่มาคอยจับมากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเกียง เวทยังข้องบดแท่บ่เหลือแนวสิเสียบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะพระองค์
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยปทุมลากับเสียงก่อนน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
พระองค์เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกมื้อนี้ระสำระสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือประทุมมาน้อยลูกสาวของเฮา บ่รู้ว่าจะเป็นตายได้ดีจังใด แล้วเฮาสิเหตุจังใดดีเลยเพคะพระองค์ลูกจังสิปลอดภัยนะเพคะ
น้องพี่ใจเย็นๆไว้มันต้องมีทางแก้ ปทุมมาลูกหลาน
เพคะเสด็จพ่อ
อยากเข้ามาหาพ่อพี่เด้อ
มีไหนเนาะพระองค์เอ้ย
ปทุมมาลูกหลาน
เพคะ
จงฟังให้ดี เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮานั้นละซ้ำละสายยิ่งนัก มีหงใหญ่มาจะกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าเสี่ยวลูกสาวของพ่อนี่เข้าไปไว้ในกล่องลูกมีความคิดเห็นเป็นประการใดลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นอย่างนั้นลูก
ปทุมมาขออยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
บ่ได้ปทุมมา ลูกต้องขอไปอยู่ในกล่อง ข้าเทียบุญญาวาสนาทรงมีคนมาพานพบพ่อ ลูกจะได้ รอดชีวิตและสืบบ้านเมืองต่อไปจะได้ลูกลาลูกบ่ไปบ่ได้ดี บ่ต้องมาห่วงพ่อกับแม่พ่อกับแม่ตายบ่เป็นอย่างลูกลา
ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
น้องพี่
เพคะ
โอ้ลูกสาวสวยพี่จะข้าวมาเร็ว
ปทุมมา
เพคะเสด็จแม่
ปทุมมาลูกหลา ฟังแม่ให้ดีเด้อลูก บ้านเมืองของเฮาทุกมือนี่มันบ่คือเก่าคือหลัง น้ำก็สิเกิดท่วมป่าปลาก็สิกินดาว ประชาชน ราษฎรก็จะตายกันเป็นเบื่อ ถึงแม้ว่าพ่อว่าแม่จะตายก็บ่เป็นอย่างดอกเนาะลูกหลานเนาะ ถือว่าสบาพ่อกับแม่ขอร้องเขาไปอยู่ในกล่องเพื่อความปลอดภัยของลูก ทำเพื่อประชานาราษฎร์ในบ่ลูกหลาน แม่ก็พอขอร้องนะลูกเนาะ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ปทุมมาก็บ่ขาดพระทัยเพคะ
ลูกหลาน ดีมากลูกหลานเสด็จพี่ ลูกย่อมทำตามเลยไปค่ะพระองค์
ดีเลยลูกสนมเสนามาทั้งหลาย
ครับ
หลังจากนี้ไปผมจะไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของข้าให้เรียบร้อยเพื่อว่าเขาไปใส่ในกล่องเข้าใจปะ
พระองค์
เอ้าเสียงผู้ใดล่ะ
พระองค์
แม่งอ่ะ
เสียง
พระองค์พระองค์อยู่ไหน
เอ้า อยู่ทางพี่
แม่งอ่ะโอ้ยทหารมาแต่ไหนด้านเดิน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
อันไหน
ตอนนี้เสนาอำมาตย์ ทหารได้ถึงคุกแห่งจับกินมันแล้วพระองค์
นั่น
หากขืนอยู่ซะ ตอนนี้ที่เพื่อนของเราตายมาแท้แล้วพระองค์
เสด็จพี่ เอาเสด็จยังไงดีไหมคะ
เสียหน้าอามาทั้งหลาย
ครับ
เตรียมลูกสาวเข้าไปในกล่องเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
แล้วพากันรีบให้เดี๋ยวนี้เร็ว
พระเจ้าค่ะ พระธิดา
อะไร
หม่อมฉันจะพาไปรีอยู่กองพระเจ้าค่ะ
อะไร
รีบพาลูกสาวของเขาไปแต่ไปค่ะเดี๋ยวว่าท่านการเลยไหมคะ
โอ้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากลงส่งต่อความมวลสื่นกับ แฟนๆที่เป็นกำลังใจฝากนางเอกสาว ตัวน้อยๆอุ๋งอิงรัตนพร
ลอยเห็นสวรรค์ต้องการแดนงามคือทอดคนคือทอดคำผู้บ่าวผู้โก้ผู้เคยสัญญาวอนปู่อือลือนาคราชแห่งผู้ลังกาดึงจองหาเขาคืนมาผู้ลังกา ลุโตนอีลา
ร้องต้องวอนมาแฟนๆจ้าอย่าลืม คำแฟนก็ประจำอย่าลืมคำอ้ายเลยน้อง หนุ่มบ้านนา ร้องมาเป็นก่อนส่ง ฝากไปถึงบางอ่อน งามงอนอยู่เมืองราศี ที่เคยเจออย่าลืมเนื้อเด้อแฟนเพลง อย่าเพิ่งลืมหมอลำคนยาก คิดหอดเด คิดหอดลายเด ตกหลุมพราวรักเสน่ห์หัวใจส่วนเส ราศีเมจอหัวใจส่วนเส ราศีเม จอ โอ้ยเด็กนาวหัวใจเลื่อนราศีมีห่างวันเวลาก็วางเวลานางห่างเหินเอินสังน้องวันวันตามใจยากปัญญากองได้ไปสู่ใจนางน้องให้น้องหัวใจก็มีของสิมีแต่น้องของไว้คนเดียวแอบรักเจ้าใจพี่ไม่ฟังน้องจะลืมมาจากแม่ลาสีอายจะให้หัวใจกระดองน้ำตาและน้องเมื่อคิดเห็นหน้าเธอมันกลุ่มเหลือที่เจอพี่กรนแต่เธอมีไม่เสชม ลมเอ้ยลมลมจ๋าข้าขอวิงวอนในน้องบางอ่อนไปก่อนเจ้าตาฟันรักไปพี่ก็ฝันนี่หน้าพอมือตามมาอายคิดว่าแต่อุ่นแน่นางเอ้ยในสมองเองวนมาลืมน้องมาลงน้องจะส่งทางฟ้าลาสิเห็นว่าคนดีก่อนเคยคุยเบา